หจก.ห้างหุ้นส่วนจำกัด ปอบปุ้ย88
เชิดตัวเนี่ยซุปเปอร์แม็ก
สวัสดีครับ คู่พี่พายุใครชนะครับพี่พายุและ เจ้าเอกสารคามนะแพ้นะครับผม ปลื้มโคราชไปทำวิจัยด้วย พายุสังน้อยแล้วก็ เอกสารคามแพ้ไปนะครับแพ้ พี่โบแล้วก็ กับฟุกบ้านมะขามไปนะครับสองสะดวด ตอนนี้อยู่ ที่คู่นี้ครับซุปเปอร์แม็กเชิดซันแบ็คครับ ฝั่งทางนู้น นะครับ สีเสื้อหนุ่มภูทรนะครับฝั่งทางนี้เนี่ยหจก.ปอโป้ย88นะครับผม
ใครแน่นี่คุณ
อะไรก็
มันอยู่กันไป
จากว่าถามแล้วพี่ครับ อันพูดเตนี่สว่างในหูจักบอก
อันนี้
นี่ครับนี่ซื้อนี่ หูจักหูจักยกใส่เสียกัน
พอดีใครเดี๋ยวลง
อันนี้บ๊อบบี้อันนี้อ๋อ บ๊อบบี้อันซื้อวางในแน่ก่อน เฟรมเมกอ๋อ เฟรมก็ยังก่อน
เฟรมกับเมก
เมก เฟรมน่าจะเป็นตัวยกบอ บ๊อบบี้เขาเตะดีนะบ๊อบบี้ โยกเข้าไป ปาเข้าให้นะครับเจ้าเมฆ ไปเลยครับไปเลย ผมก็ไม่รู้นะครับว่าชื่ออะไรนะครับ ผมก็รู้ว่าแต่ชื่อเมฆ ชื่อเมฆและชื่อยังก่อน เมฆกับเฟรมเอาเบอร์หนึ่งเบอร์สองเนี่ยใครชื่อเมฆและชื่อเฟรมเอา แฟนคลับใครรู้ช่วย บอกด้วย เชิดซันแบ็กปักเข้ามา โยกเข้าไปโอ้ โหซันแบ็กลูกนี้ครับ โอ้ยกหนีบล็อกครับลูกนี้ โอ้โหเจ้าตัวเองบอกโอ้ หนักจริงๆครับลูกนี้ โอ้โห เตะดีครับ เฟรมหนึ่งโอเค ขอบคุณมาก
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ทีมอาวุโส
ขอบคุณมากครับ
นะครับทีมอาวุโส ขออนุญาตรายงานตัวที่สนามหนึ่งเลยนะครับ
เอาละครับซุปเปอร์เจครับ
ทีมอาวุโสโคราช
เดี๋ยวจะได้ บรรยายแล้วครับ
ร้อยเอ็ดภูชัย
สวัสดีเจ้าเจ
นะครับกาฬสินธุ์นะครับมาหรือยังเอ่ย
เจ้าเจกาฬสินธุ์มาอีกแล้วครับ
ทีมไหนพร้อมเข้ามาเลยนะครับผมทีมไหนพร้อมอาวุโสนะลงมาเลยนะครับทางบน
มาดูเสิร์ฟ เจ้าเฟรม
นะครับ พร้อมแล้วนะครับ
เสิร์ฟไปเอาแล้วครับซูเปอร์แม็กนิ่งเหลือเกินยกเข้ามาเชิดซันแบ็ก
ก็อาวุโส
ปาด โอ้โหขายาวจริงๆครับ
นะฮะเชิญตรงนี้เลยนะครับผมสนามหนึ่งนะครับฟังกติกาได้เลยนะครับ
เชิดซันแบ็กครับ โอ้โห
เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับนิดนึงนะครับผมก็อาวุโสนะครับ
เจ้าปาล์มเตะยังครับยังครับปาล์มยังไม่เตะนะครับ สวัสดี66ท่านชมครับฝากกดไลค์แชร์ด้วยนะครับ
แล้วก็ตอนเดิมพันตอนนี้ก็มีนะเอ101 นะฮะ
ตอนนี้ผมยังไม่ได้ยินเสียงกรรมการนะครับเดี๋ยวผมจะขานบอกแต้มอีกหนึ่งทีนะครับผม
ต่อ 2-1 นะครับ ข้ามหัวนะฮะ
แอดมินเจ้าชู้ไหมครับ บอกได้เลยครับผู้ชายเจ้าชู้ทุกคนครับ แต่จะออกเมื่อไหร่ไม่รู้นะครับ ออกลายเจ้าชู้เมื่อไหร่ไม่รู้นะครับแต่แอดมินตอนนี้ออกเต็มๆนะครับ
เอ101นะฮะก็ข้ามหัวนะครับสนาม3
ถ้าสาวเยอะก็เจ้าชู้ครับถ้าสาวไม่เยอะก็ไม่เท่าไหร่ หมอเก้เมียหลาย เขาว่าหมอเก้เมียหลาย เฟรมหนึ่งเมฆสองนะครับ
ช่างสาร
ไม่เจสุยังไว้เจ้าชู้ครับ ก็เลย
นะครับกับพี่ศักดิ์นะครับถ้าพร้อมลงเลยนะครับ
เดี๋ยวผมจะแจ้งแต้มอีกหนึ่งทีนะครับผม คือยังไม่ได้ยินกรรมการไม่ได้พากย์เสียงใหม่นะครับ เสียงมันเยอะครับ11-12ครับเอาละครับรู้แล้วครับสกอร์นะครับมาแล้วครับ เชิดซันแบ็กตัดมา เจ้าเฟรมยก โอ้โหนี่นะครับ เจ้าเมฆก็เตะหายนะครับลูกนี้ เอาแล้วครับ ต้องพักยกก่อนครับลูกนี้ครับ13 เท่าครับ มา มาเลยมาเลยจะเดี่ยวกับแอดมินมาเลย14-13แล้วครับตอนนี้ครับ
สนามที่หนึ่งนะครับพร้อมแล้วมาได้เลยนะสำหรับตะกร้ออาวุโสนะฮะ
จะเกมไม่เกมครับ
หรือว่าจะรอเตะสนามที่สองก็ได้นะครับแต่ว่าจริงๆอยากให้เตะสนามหนึ่งนะฮะสนามพื้นที่ของเรามีนะครับสามารถเตะได้ก่อนได้เลย
14-13 ครับ เอาเจ้าเฟรมปิ้นครับเกมครับลูกนี้โอ้โห เซตแรกครับโอ้โห ซุปเปอร์แม็กและเชิดซันแบ็กชนะ เจ้าเมฆและเจ้าเฟรมไปนะครับด้วยสกอร์15-13 แต้มครับต้องรอชมเซต2ครับ พูดถึงเรื่องตะกร้อครับไม่พูดเด็กคาราโอเกะไม่เอาครับให้ดี0-0ครับซุปเปอร์แม็กเสิร์ฟครับ ซุปเปอร์แม็กเสิร์ฟไป FC แม็กเชิดสู้ๆครับโชคดีไหมแบบเตะยังครับโชคดีไหมแบบน่าจะเตะไปแล้วครับต้องรอชมครับผมมาไม่ทันผมเพิ่งมา1-0ครับ0-1หนุ่มพเนจรเชิดซันแบ็กเสิร์ฟซ้าย ว่าไงครับเฟรมยกเมฆ โอ้โหเรียบร้อยครับลูกนี้ โอ้เตะซ้ายครับ เอาไปเลยครับ เอาไปเลยแม่ไปเลย0-2ครับ ไปเลยครับไปเลยครับ ไม่จะครับแม่ เป็นนักมวยหรือเป็นนักตะกร้อน้องดากอน
นะฮะ ตะกร้อเดิมพันเร่101ของเตะสนาม3นะฮะล่มด้วย เร่ก็ทำเป็น อายุโสก็อาวุโสนะฮะเชิญสนาม3ลงได้เลยนะฮะเพราะว่าตะกร้อเดิมพันเร่101เตะสนาม1 นะครับ
ครูเพชรสวัสดีครับ เอาเชิดซันแบ็ก
เชิดซันแบ็กก็ยังเหมือนเดิมนะไม่ใช่ว่าหายไปไหนนะเชิดซันแบ็ก
เตะหนักเตะแรงเตะท่วม
เตะก็ดีนะครับ
<laughs>
ไก่ตากแดดอยู่ช่างมันไม่สนใจ
3-1ว่าง่าย เจ้าเมฆ เสิร์ฟ ปักมาเชิดซันแบ็กโอ้โห ไม่ได้รับครับลูกนี้ไม่ข้ามนะครับ3-2เฟรมเสิร์ฟมาเชิดเปิดซุปเปอร์แม็กยกเชิดซันแบ็ก
สำหรับรอบแรกนะครับ ถ้าคู่นี้นะครับเปิด888 กับหนุ่มในจรเสร็จนะครับจะเป็นรอบ
ออกครับลูกนี้ครับ ผู้ก๊อต
16 ทีมจับฉลากนะครับ
อันเล็กน้อยน้องยามาตกรอบไปครับเนี่ย โอ้
จะได้จับฉลากนะครับสำหรับในทีมนี้เสร็จนะครับก็จะจับฉลากรอบ
เขาคัดเลือกกันซื้อปะ
16 ทีมนะครับ แล้วก็อาวุโสนะฮะสนาม3นะฮะชมได้นะครับ
เสิร์ฟไปว่าไงเฟรมยก เมฆ โอ้โห ลูกออกครับลูกนี้ ออกเยอะครับลูกนี้โอ้โห
ต้อนรับผู้อาวุโสด้วยนะอาจารย์เหลานะครับแล้วก็ผู้ผักนะครับแล้วก็คนแก่นะครับไม่ใช่แล้วก็อาวุโสนะครับ บอกว่าสุดยอดนะฮะก็รุ่นนี้นะครับ
3-4 ว่าไงครับลูกนี้
หาดูได้ยากนะครับไม่เหลือแล้วนะฮะ ไปค้าขายก็เยอะแล้วนะครับแล้วก็รุ่นนี้
ยกกับเฟรม เมฆ โอ้ติดบล็อกเชิดซันแม็กครับ โอ
ส่วน้มากแล้วก็รุ่นนี้ไปค้าขายเยอะแล้ว
โอ้
ยังเหลืออยู่
เดี๋ยวมา ค่อยบอกถือก็ติดบล็อก มันไม่ยอมรับครับเชิดว่าไม่ยอมรับครับ4 เท่าครับใครสนใจหอยปัง ติดต่อเชิดซันแบ็กได้นะครับขายตัวก็ไป โอ้โหติดบล็อกลูกนี้บล็อกออกครับ เป็นนักตะกร้อด้วยเป็นคนสู้ชีวิตขายหอยด้วยนะครับ รอบไหนแล้วครับแอดรอบครับคัดเลือกอยู่ครับ รอบคัดเลือกครับตอนนี้
หมดคู่นี้นะฮะหนุ่มพเนจรแล้วก็โซ่788นะฮะจับฉลากกันนะฮะ
แอดเจมกับลูกน้องแอดชาร์ปกับผม
ระหว่าง ตรงนี้นะครับเป็นรอบ16 ทีมแล้วนะครับ
กับกรรมการสองได้
ตอนนี้ก็อาวุโสนะฮะมีติดไปนวมได้นะครับสามารถคุยกันได้นะครับ
โอ้ ก็รู้ๆกันอยู่เนาะ
ค่าบัตรก็ปากนะครับพอได้ค่าหมากค่าภู
เจดีเหลือเกินเนาะ
หมูนี่แหละครับผมก็ละเอียด
กรรมการสองก็ผู้รัฐเนาะ
สนามหนึ่งครับ เป็นเหลี่ยม
เจดีโพด
ติดราคาติดเดิมพันครับ101 ต่อ
ครับผม นั่งเลยครับพี่เอ๋
21 นะครับขยับมาที่
ครับนั่งน้ำกัน เจิดจันแวกโอ้ยมีหอลูก
ผมเล่นก่อนนะครับวันนี้ผมเล่นเลยว่าอาจารย์เหลาด่า
เก๋าว่ะ
ช่างสารก่อน ต่อ11
เก๋าช่วยได้เก๋าช่วยได้ครับ เมฆเสิร์ฟมาซุปเปอร์แม็ก ยก เชิดซันแบ็กโอ้
แต่จริงๆต้องบอกว่าอยากจะเจอช่างสงนะครับนี่ในตำนานนะช่างสงนะครับ
ปาด ว่าไงเชิดแอดเปิดโอ้ ซุปเปอร์แม็กเตะเลยลูกนี้โอ้โห
เพื่อนรักนะฮะเพื่อนรักหักอยู่โหดนะช่างสง ผสมแอร์นะฮะมีปัญหาเรื่องแอร์ไปหาได้นะฮะผสมแอร์นะครับเส้น101 วาปีนะครับ ล้างรถนะฮะอัดฉีดนะครับ ล้าง10 ครั้งนะฮะแถมฟรีนะครับสำหรับM100 ขวดหนึ่งนะฮะ
โอ้จะแถมหน่อย
เราเป็นสั่งครับเราขี่เหนียวตัวเราหลังเงินเมียหากินเรา บริการดีครับราคาถูกนะฮะผสมแอร์นะครับล้างรถนะฮะราคาถูกหรือว่าจะเป็นแอร์มีปัญหาเรื่องแอร์ก็ไปหาได้นะราคาถูกนะครับ
5-7
ผสมแอร์101นะครับ
ซุปเปอร์แม็กโคราชเสิร์ฟไปว่าไงเมฆลากเล่นเอง
เบียร์ 3 ขวดที่
โอ้โห
ขอบคุณสปอนเซอร์ทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ที่ให้การสนับสนุนสำหรับบวงสรวงครับครั้งที่2 ของเราด้วยนะครับ
เต็มบล็อกอีกแล้วครับ 2ลูกแล้วครับเชิดซันแบ็ก แบมบอกว่าคูณ 2แน่นอนไม่หลับแน่นอน
และขอบคุณมากมายสำหรับนักกีฬาที่มาจากต่างแดนมากมายด้วยนะครับ
คืนนี้นอนไม่หลับแน่นอนฝันร้ายเลย โอ้2ลูกรวด โอ้โห
หลังจากสนามสองแข่งเสร็จนะครับตัวแทนก็จะจับสลากนะครับ
6-7 2 ลูกรวดเลยครับ
ทั้ง8สายนะครับ
เสิร์ฟไปว่าโอ
ที่หนึ่งของ
้ 7 เท่าเลยครับทั้งเสิร์ฟทั้งบล็อกครับ
ที่หนึ่งและที่สองของแต่ละสายนะครับเข้ารอบ
เชิดซันแบ็ก
โดยเอาที่หนึ่งไปยืนเป็นตัวยืนนะครับแล้วก็เอาที่สอง
โอ้โห
ที่สองของสายไปจับสลากว่าจะเจอ
มาดีเหลือเกินครับ
ทีมไหนนะครับ จับสลากรอบ16ทีมนะครับ
7 เท่าครับ
หลังจากคู่สนาม
ทั้งเสิร์ฟทั้งบล็อกครับ
สองแข่งเสร็จนะครับ
เชิดซันแบ็ก 7 เท่า
ซุปเปอร์แม็กโคราช
เปิดว่าไงยกขึ้น
ยัง
เอ้าปาโถสาม
ติด เลยนี่
ลูกรวดครับ
หนา เกินนะครับ นี่ละ
เจ้าแบมอยากตายครับโอ้โห
มาของเชิดสั้น
เจ้า
เข้าท่าครับ
บล็อก3 เสิร์ฟ 1ครับโอ้
ตอนนี้ เสาหลักครับ
โห สุดยอดครับ
เชิดครับพี่เชิด บะหมี่หมูครับแซ่บๆนะครับอร่อยวันนี้มาด้วยนะครับทางด้าน เถียงนาน้อย
8-7ครับโอ้โหบล็อก3เสิร์ฟ1ครับเชิด พี่เชิดพี่แม็กสู้ๆวาดไปครับเดี๋ยวก็ไปเชิดซันแบ็ก
ส่งมาแล้วก็ยังอยู่ครับ
โอ้โหติดเกี่ยว
ป่วยแล้วก็
โอ้โห
โอ้โห เลขสองครับจากศรีเกตครับ
โอ้
อดีตศรีสะเกษ
เอาเลยครับ
กีฬา
9-7แล้วครับ โอ้ครับขอบคุณครับพี่
ศรีสะเกษ
ล่มไปอีกหน่อย
ขอเลข
พี่
8นะครับในสีเสื้อ
ครับนายกมันห่มไหมสิ
มา
เจอซันแบ็กโอ้โห ดีครับลูกนี้
ตัวแทนจับสลากครับหลังจากผู้ที่หนึ่งเสร็จ
กินขอเบียร์ ครับพี่
ค่ะกินเลยค่ะ
นั่นคนนึง
มาสั่งพี่ก็ได้ค่ะ
พี่เดี๋ยวเราให้ พี่
เอากระเป๋าเอาถุงมาพี่ก็ได้ค่ะ
ครับผมอ๋อนี่นะอ๋อ นั่งพี่ เบิ้งกันห้อง
วันนี้ขอบคุณนะครับ จันนินันสุดพิเศษ
เตะเล่น ตั้งมามีกูเด้อ
เพจตะกร้อบาทาไลเงาครับ
สูเที่ยว
ขาโยง
เซตที่ 1ใครชนะครับเชิดแม็กครับชนะไปแล้วนะครับเซตนี้ถ้าชนะก็
รอเป็นกรณีพิเศษนะครับ
เรียบร้อย
ลูกมันไวดูไม่ทันดู ลูกเร็วลูกไวดูไม่ทันครับ
ครับผม
เพจตะกร้อบาทาไลเงานะครับ ดู ชัดๆดู ได้อรรถรสนะครับ กีฬาตะกร้อ ขอบคุณ สมาร์ทเรดิโอนะครับ 106.75 เมกะเฮิรตซ์101ครับนี่ดีเจโจ้ พิโจ้นะครับ
11-8ครับ
สร้างสีสัน
ขอบคุณท่านสทด้วยนะครับ
ซุปเปอร์แม็กโคราช
ขอบคุณด้วยนะฮะสปอนเซอร์ของเราวันนี้
อ้าว
นะฮะไม่ว่าจะเป็นท่านนิติวัฒน์นะฮะจำนวนหมื่นนะครับ
12-8 แล้วครับลูกนี้ซุปเปอร์แม็กทำงานแล้วครับลูกเสิร์ฟ
จะมา ท่านนะครับ สมาชิกนะครับเทศบาลตำบลเมืองสวงนะครับไม่ว่าเป็นคุณสมรมณีมาศนะครับ
12 ซุปเปอร์เชิด บล็อก3 เสิร์ฟ 1 เมื่อกี้
ผู้ทรงคุณวุฒินะครับเทศบาลตำบลเมืองสวงนะฮะคุณบุญมีนะครับธัญพร
12-7 เอาแล้วครับ
นะครับ ผู้ทรงคุณวุฒิตำบลเมืองสวงนะครับแล้วก็คุณสุพิษนะครับ
8-12 แล้วครับ แบมบอกว่าแบมอยากได้ครับบล็อก3เสิร์ฟ 1ครับโอ้โห
แสงหัวช้างผู้ทรงคุณวุฒิตำบลเมืองสวงครับแล้วก็คุณสะอาด
เด้อเกี่ยวได้ให้ลูกละร้อยว่าสำหรับเกี่ยวนั่น แหม
ทางวิชาตินะครับ
เกี่ยวได้ให้ลูกละร้อยพิเศษเลยน่ะ
ท่านสมาชิกสภาเทศบาลตำบลเมืองสวงนะครับแล้วก็ท่านประธานนะฮะสภานะฮะตำบลเมืองสวงเราด้วยคุณสมพรบุตรห่วงนั่นเองนะฮะ
ลวดเลยเตี้ย 9-12 ว่าไง
คุณสมยงคาวินนะฮะผู้ทรงคุณวุฒิตำบลเมืองสวงเราด้วยขอบคุณท่านด้วยนะครับ
บ๊อบบี้ โอ้ลูกเสิร์ฟครับ <laughs> โอ้เชิญตอนแรกหัวเราะเลยครับ
คราวนี้รอบ 16 ทีมนะครับ
หมดทางรับครับลูกนี้ถ้าข้ามมา
8 คู่นะครับส่งตัวแทนนะครับ16 ทีม
19-13
หลังจากคู่นี้แข่งเสร็จนะครับ
โซมาเชิดเปิดแม็กยก
มาครับซุปเปอร์แม็กเชิดลูกนี้
จำเงียงโอ้โหไม่มีบล็อกครับ
โอ้ เริ่มอุณหภูมิความแรงเริ่มจะขยับขึ้นมานะครับ
ไป 17-00ทันบ่ครับทันครับทันครับมาเลยครับ
บรรยากาศ แดดร่มลมกำลังจะเข้าที่เข้าทางครับ
แต้มเดียวเกมครับ
ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับผมสำหรับรอบ
9-14
16 ทีมนะครับผมนะฮะทีมที่เข้ารอบนะครับ
เกมครับ 2เซตรวดครับเซตที่ 2 เชิดซันแบ็ก
ที่หนึ่งในสายนะครับไม่ว่าจะเป็นมณีวงศ์นะฮะ
ซุปเปอร์แม็กชนะไป 15-9 แต้มครับ
KA1A นะครับผม มนู